ประกอบของเครื่องกัด ซี เอ็น ซี จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ตัวเครื่องกัด ซี เอ็น ซี จะมีขนาด และ ลักษณะขึ้นอยู่กับบริษัทผู้ผลิต สอง ชุดควบคุมการทำงาน จะประกอบไปด้วย หน้าจอแสดงผล ชุดป้อนข้อมูล ชุดควบคุม การเคลื่อนที่ ในการทำงานของเครื่องจักร ซี เอ็น ซี ชุดควบคุมแนวแกน และชุดควบคุมการเคลื่อนที่แนวแกนแบบแฮนด์วิว